พามาดูบทบาทของนักธุรกิจที่ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีบทบาทในการไปแต่งเพลงจนได้รับรางวัลมาด้วยนะครับ
ใช
อย่างคุณศุภชัย
่
เจียรวนนท์เนี่ยเมื่อวานศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเขาจัดงาน Thailand Moral Awards 2024 มีการเชิดชูองค์กรและบุคคลที่น่าส่งเสริมในวัฒนธรรมไทยก็อันนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจขยายผลของการทำความดีสร้างพื้นที่ให้สังคมอย่างยั่งยืนนะครับมีพลอากาศเอกชลิต
ค่ะ อืม
พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธาน มอบรางวัลชนะเลิศ Thailand Moral Award สาขาบทเพลงจากบทเพลงกตัญญูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมให้แก่นายศุภชัย เจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์และประธานกรรมการบมจ. True Corporation ในฐานะผู้ประพันธ์เพลงกตัญญู ครับ
ซึ่งเราก็เพิ่งได้ทราบนะคะว่าท่านมี skill ในการแต่งเพลงด้วยนะคะซึ่งทางคุณศุภชัยเองก็บอกว่าอันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่มีโอกาสเป็นส่วนร่วมเล็กๆนะคะในการส่งเสริมสิ่งดีงามผ่านบทเพลงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปฟังบางช่วงตอนนะคะหลังจากที่ได้รับรางวัลนี้จากคุณศุภชัยกันค่ะ
นี่
เนื่องจากว่าเป็นเพลงนะครับ เพลงก็เป็นการปลูกฝังแบบหนึ่ง แต่เราเรียกว่าเป็น soft sell แล้วกันเป็นลักษณะที่ ไม่ได้เป็นการไปสั่งสอนเขา แต่ว่าเป็นเพลงซึ่งแสดงถึงคุณค่า ก็หวังว่ามันจะ สามารถกระจายแล้วก็ขยายผลอยู่ได้นานนะครับต่อผู้ฟัง ซึ่ง เพลงที่จะช่วยแบบเป็นแบบที่สร้างสรรค์สังคมเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องที่ทุกๆคนทุกๆฝ่ายต้องช่วยกันสร้างต่อไป นะครับ มันก็จะอยู่กับระบบสังคมเราไป แล้วก็ช่วยกัน เผยแผ่ออกไปครับ ไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวนะครับ มีเพลงดีๆอีกหลายเพลงเลยครับ
ซึ่งการจัดงานมอบรางวัลเมื่อวานนี้โดยศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะเขาก็มอบให้หลายแขนงด้วยกันค่ะประเภทสื่อที่เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมแล้วก็สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความดีคุณธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมประเภทสื่อเนี่ยมี9สาขาเลยนะคะคุณผู้ชมมีละครภาพยนตร์คลิปวิดีโอสั้นที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียมีโฆษณาบทเพลงรายการวิทยุรายการโทรทัศน์หนังสือแล้วก็สื่อดิจิทัล มีการจัดอันดับรางวัลเนี่ย166 รางวัล 3 ประเภทเลยค่ะก็คือประเภทสื่อที่เล่าไปมี 9 แขนงแล้วก็มีประเภทบุคคลประเภทชุมชนแล้วก็องค์กรด้วยค่ะ
นี่ครับคุณศุภชัยก็เป็นหนึ่งใน9หมวดนะที่เป็นหมวดของบทเพลงนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ